ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เรามาไลฟ์ตอนละครจบอีกแล้ว จริงๆคือที่มาไลฟ์เพราะว่า มีอะไรมาอวดทุกคนแหละ เต้เดนนี่ อันนี้เป็นเสื้อที่ ไม่เอาผมออก นี่นะคะ เป็นเสื้อที่พี่นุ่นทำ เป็นเสื้อที่พี่นุ่นทำนะคะทุกคน แล้วก็ เอ๊ะมีใครอยากได้ไหม ลำนำมาแล้วลำนำมา โปรโมทเสื้อนะคะ Only You I Need นะคะ พี่นุ่นเป็นคนทำแล้วก็เป็นคนออกแบบน่ารักมาก อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล สำหรับใส่ตัวใหญ่ๆนะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่แล้วถ่ายรูปมานะคะ นี่มีสีดำกับสีขาว เป็นไงบ้างเอ่ยวันนี้ทุกคน พี่กินคนได้รับรางวัล โอ้ขอบคุณมากค่ะ มาเที่ยวเวียงจันทร์กับเซงนะคะ อยากได้อยากได้มีคนอยากได้ อยากได้อยากได้ พรุ่งนี้สุกแน่บอกเลยว่า วันนี้อ้อเดี๋ยวก่อนหาทุกคนก่อน วันนี้เป็นไงบ้างคะละคร ขอโทษนะถ้าเกิดว่าพูดไม่ชัดน้ำลายเต็มปากเพราะว่า คือกินใส่รีเทนเนอร์อยู่นะคะ แล้วก็หน้ามันมาก <laughs> สะท้อนแบบว่า คือไม่รู้จะมุมไหนแล้วห้องนี้ เพราะว่า ก็คือเป็นแบบมุมนี้น่าจะดีที่สุดแล้ว มุมอื่นก็จะหน้ามืดนะนะ อันนี้ดีไหม ก็จะเห็นด้านข้าง ก็จะสูงไป อันที่เดิมดีกว่า วันนี้ดีไหมคะทุกคน ชอบไหม ชอบไหม ชอบกันไหม โอ้ยขอบคุณมากนะคะ ก็ไม่ได้แสดงดีอะไรมากหรอก ก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามบทเท่านั้นเอง แล้วก็ผู้กำกับอย่างพี่โอนะคะ พี่โอคาทาเทพก็คือช่วยบอกว่าต้อง ก็คือบอกแหละว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นตามที่ เอ่อ ตามผู้กำกับบอกแล้วก็ตาม ตามบทเนาะ อืม ก็ไม่ได้เก่งมากค่ะ แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่ชื่นชมการแสดงในวันนี้นะคะ แล้วก็มีคนถามเรื่องที่กระโดดลงมา กินก็ไม่ได้กระโดดลงมาเองนะ ก็คือมี stand-in นะคะ เพราะว่ากระโดดลงเองไม่ได้ กระโดดลงเองไม่เป็น ใช่ เพราะว่ารถมันเคลื่อนด้วย ตอนแรกก็ว่าจะกระโดดเอง แต่ว่าด้วยความที่รถมันเคลื่อนอยู่อะค่ะ ก็เลยเหมือนต้องใช้ stand-in อะไรเงี้ย ถ้าค่ารถไม่เคลื่อนก็น่าจะกระโดดเองได้เลยอะค่ะ อืม ขอกมาก ขอดูเสื้อชัดหน่อยค่ะ ได้ค่ะ นี่นะคะ เอ่อ ตอนที่คุยกันว่าจะทำเนี่ย ก็คือตอนที่เราเกือบจะถ่ายกระเช้าที่เรามาถ่ายเพิ่ม ถ่ายเพิ่มแล้วก็คุยกันนะคะ พี่นุ่นบอกว่าอยากทำอะไรดีอะไรเงี้ย ให้ ให้กับ ให้ทีมงานหรือว่าแบบ อืม แบ่ง เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เหมือนแบบ จะเอาเงิน เอ่อ ก็คือพี่นุ่นทำเสื้อแล้วก็คิดว่าอยากน่าจะขายเสื้อเดานะว่าจะขาย คิดว่าพี่นุ่นบอกว่าน่าจะขายเสื้อนะ แล้วก็เหมือนแบบจะเอาเงินที่ได้เนี่ยมาเหมือนแบบ น่าจะแบ่งให้ทีมงานหรือว่าเอาไปทำบุญ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ประมาณนี้ อันนี้คือเสื้อที่อยากจะมาโชว์ทุกคน มันน่ารักมาก แล้วข้างหลังก็คือแบบมีชื่อนักแสดงทุกคนเลย อยากได้กันไหมเอ่ย แต่เดี๋ยวลองคุยกับพี่นุ่นว่าจะยังไงต่อไปนะคะ นี่ยังไม่รู้เลยว่าพี่นุ่นจะขายราคาเท่าไหร่หรือว่าจะทำอะไรยังไง ยังไม่รู้เลย แค่ แค่บอกว่าอันนี้คือแค่บอกว่าโปรเจกต์เริ่มต้นที่เราคิดกันอะประมาณนี้เลยจ้า ประมาณนี้เนาะ อันก็จะมีสีดำกับสีขาวนะคะ นี่ อันนี้สีดำ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบฉากในละคร Only You I Need แล้วก็ข้างหลังก็สีดำก็เป็นเหมือนกับสีขาว ก็คือมีชื่อนักแสดงอยู่ข้างหลังนะคะ น่ารักมากทุกคนชอบ แล้วผ้าก็ใส่สบายด้วย ดี อืมนะคะ อ่านคอมเมนต์ดีกว่า สนุกมากเลยค่ะวันนี้ในละครง้างมือตบ ในไลฟ์น่ารักขอบคุณค่ะ อยากได้สั่งทางไหนอันนี้เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยว ไปคุยกับพี่นุ่นก่อนว่าอะไรยังไง เดี๋ยวจะรีบมาส่งข่าวนะคะทุกคน ตามค่ะ รอเชียร์เรานะพรุ่งนี้นะคะ ดูต่อพรุ่งนี้นะคะ ทุกคน พรุ่งนี้คือแซบคือแซบแซบอีลีเดอร์ ใช่ค่ะ พรุ่งนี้คือแซบนะคะ น้องกิ้งเล่นดีมาก สวยมากลูกขอบคุณค่ะอยากตึงรัดมากยอมแม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวย อุ้ยขอบคุณค่ะ มีไซส์ไหมคะ หรือเป็นเสื้อ oversize คะ มีไซส์ค่ะ เอ่อ น่าจะเป็น M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล มั้งคะ น่าจะนะ กิ้งก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวถามพี่นุ่นอีกทีนึงนะคะ พรุ่งนี้ลำนำมีอำนาจแล้ว yes ใช่ค่ะ ใครที่ทำลำนำไว้ ต้องโดนเอาคืนนะคะ <laughs> ขอจอง อุ้ยมีคนขอจองเสื้อแล้ว พรุ่งนี้ลำนำจะหรูและดูแพงใช่ค่ะ สัตว์สีตายแน่ๆ รอคืนพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วลำนำเลย พรุ่งนี้ต้องแซ่แน่รอชมนะ ถึงไลฟ์แต่รักนะ ขอบคุณค่ะ ดูอินกับหนังมากตอนนี้ ฮ่าฮ่ามีสิบหกตอนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มีสิบหกตอนนะคะ ชุดสีแดงสวยมาก ขอบคุณมากค่ะ มันคือปังมาก ชอบมาก ตบกับสีอีกไหมครับ อืมบอกว่าพรุ่งนี้ห้ามพลาดค่ะ ใครที่รอฉากรถเฟอร์รารี่ แล้วก็หลายๆฉากกับสัตว์สีนะคะ บอกเลยว่า อย่างที่เคยบอกไปก่อนอันนี้ว่าลำนำอ่ะไม่ได้มีแค่นี้ เขาแบบเวลของเขาคือเวลเขา up เวล up เวล up เหมือนเล่นเกมมากเลยทุกคน แต่ว่าจะตกลงมาดังตุ๊บ หรือว่าดัง บุ้ม อันนี้ก็ต้องติดตามนะคะทุกคน หรือเขาอาจจะตกมา หรือเขาอาจจะไม่ตกก็ได้ เขาอาจจะแบบ อยู่ชั้นบนเลยก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ พี่ธันวาไม่มาไลฟ์พี่ธันวาน่าจะ น็อกไปแล้วหลับไปแล้วนะคะ หลังจากที่อัดรายการทั้งวันนะคะ ลำน้ำค่าสัตว์สีไหมคะ อันนี้ต้องดูค่ะ พรุ่งนี้ต้องติดตามนะทุกคน สวัสดีค่ะพี่คะมาอ่านหน่อยค่ะเป็น เอฟ ซี จากลาวโอ้สวัสดีค่ะพี่ลำนำแซ่บมากทวิตเตอร์อันดับหนึ่งโอ้ใช่ดีใจมากเลยวันนี้ว่าทวิตเตอร์อันดับหนึ่งแบบติดเทรนด์แบบดีใจมากจริงๆ แล้วแบบว่ากินก็นั่งดูละครแล้วนั่งอ่านทวิตเตอร์ด้วยขำขำมากเลยอะแล้วแบบตลกที่บอกว่าเออแต่ละคนก็เดาว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยลำนำแบบอยู่ดีก็โดนซ้อมโดนซ้อมเสร็จแล้วก็วิ่งไปหาท่านไตแล้วท่านไตก็ช่วยขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยหลายคนก็แบบเดาไปหมดว่าลำนำจะแบบ มาเข้าฝั่งท่านไตแล้วก็อัดคลิปอะไรเงี้ยตลกมากเลยเออกินอ่านแล้วก็เออตลกดีขอบคุณมากนะคะที่ทุกคนแบบมีส่วนร่วมกับละครแล้วก็พยายามแบบตามติดแบบเหตุการณ์ในละครมากๆขอบคุณมากขอบคุณมากๆนะคะ เพิ่งดูจบคืออินสุดๆตอนที่พี่พี่กระติบเหยียบหน้าพี่กินตัดต่อไม่ได้ไม่ได้ตัดต่อนะคะอ๋อฉากที่เหยียบหน้าคือเหยียบจริงๆเหยียบจริงๆนะคะเหยียบแบบ เหยียบอย่างเงี้ยเหยียบลงไปที่หน้าเลยสมมตินี่คือหน้าคือเหยียบแล้วก็แบบอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือไม่ได้ลงน้ำหนักแรงนะคะเออใช่หน้ากินก็ติดกับพื้นอย่างนี้จริงๆแต่ว่าก่อนจะถ่ายก็คือมีการคลีนทำความสะอาดรองเท้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมแล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายแบบฉากเยอะหมายถึงว่าไม่ได้เออไม่ถ่ายเยอะไม่ได้ถ่ายหลาย take อะไรเงี้ยก็ถ่ายอยู่ประมาณสองสาม take เปลี่ยนขนาดภาพก็ก็เลยไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรก็คือสนุกค่ะใช่พีคในพีคมากแม่พี่กินสวยมากชุดได้ขอบคุณค่ะ ใช่ใช่ต้องลุ้นเรตติ้งแล้วนะคะต้องปังอยากรู้เหมือนกันว่าพรุ่งนี้เรตติ้งเท่าไหร่อารมณ์ค้างมากตัวจริงคือพี่กินแล้วขอบคุณมากค่ะแฟนคลับจากมจพจ้าโอ้ขอบคุณค่ะจากมหาลัยเก่าจริงนะคะ ทำท่านไตทำไมคะเป็นแผนค่ะโหเหยียบจริงเล่นจริงใช่ค่ะเลยพี่กินดอนดูลำนำแล้วน่าสงสารมากเลยครับพี่กินขอบคุณนะคะเสื้อสวยนะพี่กินสวยกว่าจริงเหรอขอบคุณค่ะแสดงสมจริงมากค่ะแสดงดีมากพี่กินดัดฟันเหรอคะใช่ค่ะเคยดัดฟันนะคะก็เลยต้องใส่รีเทนเนอร์ไปตลอดชีวิตนะคะ ทำไม ที่ช่องมากสิอ๋อ เรตติ้งห้ามาแน่เนาะเออใช่เรามาเดากันไหมว่าพรุ่งนี้เรตติ้งเท่าไหร่ อาทิตย์ที่ผ่านมาเท่าไหร่นะห้า ห้า อาทิตย์ที่แล้ว อี พี สิบเท่าไหร่นะห้าจุดสองป่ะคะ ใช่ไหมห้าจุดสองป่ะคะ ห้าจุดสองไหมหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะเอออยากให้แบบ พรุ่งนี้นะให้กินเดาอยากให้เรตติ้งสักแบบหกไหมหกหก หกไหมอยากให้ขึ้นเลขหกเนาะ หก จริงติดเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วนะครับใช่ค่ะติดเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วนะพี่กินเหยียบจริงเหรอคะ กินโดนเหยียบจริงๆค่ะ อุ้ยสุดปังเลิศเลิศลำนำกิ้งเป็นขนุนเลย <laughs> เออใช่กิ้งเป็นขนุนเลยจ้าแต่ว่าเป็น stand-in นะคะ เออจะร้องไห้แล้วไม่ต้องร้องไห้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ดูต่อละครมีแค่สิบหกตอนนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ทุกคนจะต้องแบบพุธพฤหัสต้องทำตัวให้ว่างนะคะเพราะว่ามันจะพีคในพีคแล้วมันจะแบบขาดตอนไม่ได้ที่สำคัญคือ ดูสดเท่านั้นมันถึงจะสนุกทุกคนเราจะมาแบบดูทีหลังคนอื่นแล้วโดน spoil ไม่ได้นะ เออขอให้ติ้งหกเจ็ดแปดเก้าเลยค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะสรุปไม่รักคุณอาแล้วเหรอคะยังรักค่ะ เอ๊ะหรือไม่รักดีอ่ะต้องติดตามจ้ะ ก็สิบไปเลยสิคะอ่าอยากได้เหมือนกันค่ะให้พี่พลมาไลฟ์พี่รณจังคุณอำพลเพิ่งไลฟ์ไปเมื่อตอนเย็นนะคะ พรุ่งนี้ถึงเวลาลำนำเอาคืนใช่นะคะอู้เจ็ดไปเลยค่ะเลิศใช่ไหมคะควรจะเจ็ดอยากฟังกินร้องเพลงพิงโอ้โหเสียงคือตอนนี้แบบดึกมากเสียงก็คือไม่ได้แล้วจ้ะ <laughs> เอาไว้วันหลังแล้วกันนะคะ โอ้ขอบคุณมากค่ะบอกเล่นเลียวมากไม่อยากจบเลยไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาแล้วใจเย็นๆนะ เธอคืนนี้เหมือนฉันวิ่งมาราธอนเหนื่อยแทนละ <laughs> ใช่ไหมดูไปแล้วเหนื่อยทุกคนวันนี้ชอบไหมคะเห็นแบบในทวิตเตอร์มีคนบอกว่าวันนี้แบบหลากหลายอารมณ์มากครบทุกรสมากมีทั้งแบบฟินจิกหมอนมากตัดมาอีลำนำก็คือร้ายมากเข้าแผนมากอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็แบบอ่านทวิตเตอร์ทุกคนบอกว่าอืมมองไปรอบด้านไม่มีใครแบบไม่มีใครดีสักคนเลยอะทุกคนบอกว่า มีพิษสงรอบตัวจ้า ขอสิบได้ไหมได้ค่ะให้ค่ะคุณก็อยากได้สิบเหมือนกันค่ะสิบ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 ไม่หักจ้า ลำนั้นจัดหนักแน่ครับใช่ค่ะ เลิศมากค่ะอ้าวเพื่อนก๊อตเพื่อนก๊อตเข้ามาอีกแล้วเหรอเราควรจะต้องเรียกเพื่อนก๊อตเข้ามาอีกไหม ไหม <laughs> เพื่อนก๊อตอยากจะเข้ามาอีกไหมหรือเราควรจะยังไงดีเรากลัวเพื่อนก๊อตเหนื่อย หรือถ้าเราเรียกเพื่อนก๊อตจะเข้ามาไหม <laughs> เราไม่กล้าเรียกอะเอาไงดีอะ ลองกดดูไหมถ้ากดแล้วเพื่อนก๊อตเข้ามาก็คือเข้ามาแล้วเพื่อนก๊อตไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไร โอเคเปล่า อ้าวเพื่อนก๊อตหายไปแล้ว เขาไปแล้วใช่ไหมคะคุณก๊อตออกไปแล้วเนาะ อ่าคุณก๊อตออกไปแล้วน่าจะแบบบุ๊บโผล่เข้ามาฟึบแล้วออกไป ใช่ไหม ไม่กลัวนางเหนื่อยเพราะว่านางทำงานแบบ ทำงานทั้งวันอะเข้าใจคือเขาแบบคนทำงานติดต่อกันเพราะนี่เคยเป็น คือทำงานติดต่อกันแล้วแบบเหมือนก็อยากจะดูละครตัวเองด้วยยิ่งก็อยากแบบแล้วพออยากดูผลงานตัวเองแล้วบอกแบบก็คือกลัวเหนื่อยต้องมาไลฟ์อีกอะไรเงี้ยจริงๆจริงๆสงสารสงสารเขานะคะ อืมให้เพื่อนได้พักผ่อนดีกว่าเนาะ สู้ๆนะคะสำหรับคนที่จะสอบพรุ่งนี้แล้วนะคะ หน้าใสมากใช้ครีมอะไรอืมก็ไม่ใส่นะคะเนี่ยยังมีสิวเลยเนอะเป็นสิว เป็นสิวอยู่เลยค่ะทุกคนนิดนิดหน่อยหน่อยมีบ้างแบบแพ้แมสอะไรเงี้ยนิดหน่อยเนี่ย แล้วก็แบบเหมือนแบบสิวฮอร์โมนจ้ะ เล่นดีมากจ้ะทุกคนเล่นดีมากนะคะชอบพี่กินมากนะคะขอบคุณค่ะ พี่นตตีมาหน่อยค่ะเล่นบทนี้ยากไหมครับ ก็ยากนะคะทุกคนแต่ว่ามันสนุกนะไม่มีบทไหนที่ง่ายสำหรับกินเลยจริงๆก็ยากทุกบทแหละอืมแต่มันสนุกกินชอบทุกว่ามันได้ท้าทายตัวเองเนาะทั้งหมดมีกี่ตอน มีสิบหกตอนนะคะ มีสิบหกตอนนะคะ อยากเห็นเสื้อชัดๆนี่ ที่ นี่อ่ะให้ให้ดูเสื้อสีขาวดีกว่า อันนี้น่ารักมากอันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ไปทำบุญด้วย น่ารักมากข้างหลังเป็นชื่อให้ดูใกล้ๆนี่เป็นชื่อนักแสดงนะคะ เล่นดีมากชอบตอนโดดลงรถขอบคุณนะคะ โอ้โหมีเป็นยี่สิบตอนเลยเหรอโอ้โหขอบคุณนะคะ นี่ต้องขอบคุณช่วงโควิดเหมือนกันนะมันเลยทำให้เราได้แบบเพิ่มตอนและเพิ่มความเข้มข้นของละครนี่คือแบบที่ทุกคนเห็นก็คือคือกินรู้ไงว่ามันจะเพิ่มช่วงไหนคือมันเข้มข้นมากขึ้นมีหลายๆซีนที่แบบถูกแทรกเข้ามาแล้วทำให้เรื่องไม่ได้ดู ดูงงหรือว่าเรื่องผิดเพี้ยนไปคือเรื่องยังแบบยังอยู่ในไลน์ยังอยู่ในเส้นทาง direction เดิมแล้วสนุกมากขึ้นเข้มข้นมากขึ้นดีดีมากๆทุกคนนี่คือจากแบบที่จะมีแค่สิบสองตอนก็คือตอนนี้เพิ่มมาเป็นสิบหกตอนนะคะเยอะมากๆ ดูในละดูในไลฟ์สดใช่ไหมคะดูไลฟ์สดอ๋อ สะดุดมากอ๋อ สะดุดใช่ไหมคะสัญญาณ หนูเห็นพี่แสดงละครแล้วอยากแสดงละครให้เก่งแบบพี่มากเลยค่ะสู้ๆนะคะภาคสองต้องมาโอ้ยภาคสองด้วย ส่วนเรื่องเสื้อเนี่ยเดี๋ยวกินขอไปถามข้อมูลพี่นุ่นก่อนว่าอะไรยังไงเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตข้อมูลให้ใน ไอ จี นะคะหรือว่าถ้าวันไหนไลฟ์ก็เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องเสื้อให้ฟังนะ น่ารักมาก สีขาว เพิ่มไปยี่สิบตอนได้มุย ขอเป็นกำลังใจในพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราอ๋อสู้ๆนะคะสำหรับคนที่สอบพรุ่งนี้ทำได้อยู่แล้วค่ะ fighting แต่ต้องรีบไปนอนแล้วนะคนที่ดึกมากแล้วทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถึงแล้วค่ะยังไงเวลาก็ เดินไปข้างหน้าค่ะทุกคนใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆแล้วเรามาดูด้วยกันของดีต้องใจเย็นต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อืม สามสิบตอนเลยเหรอคะ <laughs> เอาเป็นว่าเปลี่ยนจากสามสิบตอนเป็นเรตติ้งสามสิบดีไหมคะจะถึงไหมหรือเรตติ้งแบบหกเจ็ดอะไรเงี้ย เนาะอยากรู้เลยอะตื่นเต้นเลยอะพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูว่า เรตติ้งเท่าไหร่นะคะ ลำนำเล่นดีมากตีบทแตกมากชอบค่ะขอบคุณนะคะอยากรู้จะจบของลำนำแล้วบอกไม่ได้บอกไม่ได้ spoil ไม่ได้ spoil เดี๋ยวจะไม่สนุกเด้อ อย่าทำสะสีสงสารอยากให้ทุกคนมาดูพร้อมกันเพราะว่ากินเองก็ไม่ได้ดูที่ตัดต่อมาเหมือนกันว่าเป็นยังไงก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าต่อออกมาแล้ว ที่เรารู้เรื่องราวอ่ะแต่พอต่อออกมาแล้วอ่ะมันใส่เสียงใส่สาวมันจะแบบ คงจะแบบสนุกสุดๆโอ้ยน้ำลายกระเด็น ทั้งดูไปด่าไปเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะยินดีให้ด่าใน Twitter ได้นะคะด่าได้แต่ถ้าเจอตัวจริงเราไม่ด่ากันนะเราก็เราต้องรักกันเนาะถ้าเจอตัวจริงเราต้องรักกัน เนาะเนาะหนุกเนอะใช่ดูไปอ่านทวิตไปหนุกมากค่ะเหลืออีกกี่ตอนตอนนี้ก็วันนี้ อี พี สิบเอ็ดใช่ไหมคะพรุ่งนี้ อี พี สิบสองก็เหลืออีกสี่ตอนเท่านั้นอุ้ยใกล้แล้วมาอีกแค่อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าอุ๊ อีกแค่สองอาทิตย์ก็หมดแล้ว <gasps> เร็วมาก ประมาณปลายเดือนอาทิตย์ที่สามพฤศจิกายนค่ะก็หมดแล้วทุกคน บทลำนำเล่นดีมากค่ะพี่กรีนขอบคุณค่ะ น่ารักมากรู้สึกถ้าลำนำไม่ใช่คุณกรีนแสดงคือไม่สนุกโอ้ยไม่จริงหรอกค่ะอาจจะมีคนที่แสดงดีกว่าเราแต่ว่ามันเป็นจังหวะพอดีที่บทเราได้ตรงนี้พอดีอะค่ะอืม <laughs> จะดูพรุ่งนี้ละครับจะดูฉากเฟอร์รารี่อืม ต้องไปดูค่ะฉากเฟอร์รารี่เล่นได้สมบทบาทมากสมบทบาทไม่ค่อยรู้เรื่อง ด่าลำนำได้อย่าด่าพี่กินนะคะพี่กินน่ารักมากขอบคุณค่ะไม่จบได้ไหมคะฮ่าฮ่าฮ่าเล่นบทลำนำได้น่าตบมากจะจบแล้ว ฮ่าฮ่าดอนไม่ด่าพี่ลำนำละครจบได้รางวัลไปเลยค่ะพี่กินน่ารักมากค่ะ ลำนำเล่นได้ร้ายมากฮ่าฮ่าดูแล้วอินมากเปลี่ยนจากรางวัลเป็นขอแบบโฆษณาแทนได้ไหมคะ <laughs> อยากได้ตังค์ค่ะ <laughs> วันนี้ดูเช้าสีดาด่าพี่กินเป็นชุดเลยอินเกินไปขอโทษนะไม่เคยติดหนังเท่านี้ใช้สกินแคร์อะไรคะหน้าใสเวอร์ หน้าหน้าเงาด้วยค่ะเล่นดีทุกคนเลย สีแดงมาแต่ไกลเลยค่ะเราละครใหม่อีสานกับก๊อตจิรายุละครแห่งปีเริ่มต้นปีจบปลายปีอ้าวถูกต้องค่ะเก่งจัง น้องกีเล่นดีมากค่ะลำนำถึงจะสู้พี่กีน่ารักขอบคุณค่ะ good night นะคะ good night ค่ะเกลียดลำนำชอบน้องกิ้งขอบคุณค่ะพี่กีน่าใสมากชอบจังค่ะขอบคุณค่ะขอให้เรตติ้งกระเช้าสีดาปังๆนะคะลำนำฉันรักเธอ พี่กินน่ารักแสดงเก่งมากขอบคุณค่ะที่แสดงบทแบบนี้อีกพี่สวยมากค่ะชอบพี่กินมากๆเลยค่ะรักมากๆเลยโอเคขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามาไลฟ์ตอนวันนี้กับกีนด้วยนะคะเพราะว่าก็กลับมาไลฟ์แป๊บเดียวเนาะเพราะมันดึกมากแล้วนี่จะห้าทุ่มแล้วสำหรับใครที่ต้องมีสอบพรุ่งนี้ก็ขอให้ตั้งใจสอบนะคะแล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากทำเท่าที่เราทำได้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกเสียใจหลังจากที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราทำได้ดีแล้วหรือยังอะไรเงี้ยไม่เป็นไรถือว่าเราได้ทำแล้วนะคะเราทำเต็มที่ของเราแล้วอย่าไปเครียดกับมันจบแล้วเสร็จแล้วก็คือเสร็จไปนะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราก็มาเจอกันต่อเหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็มาดูละครด้วยกันเวลาเดิมสองทุ่มครึ่งนะคะจองทีวีไว้เลยนะคะกระเช้าสีดาใกล้เขาเข้ามาโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนพลาดสักตอนพลาดสักตอนนะคะแล้วก็ อยากให้ดูไปพร้อมๆกันไลฟ์ไลฟ์ เอ้ยไม่ใช่ไลฟ์ดูสดไปด้วยกันนะคะแล้วก็มาแบบปั่นทวิตเตอร์ด้วยกันสนุกมากนะคะก็อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันนะจ๊ะ เดี๋ยวจะใส่เสื้อตัวนี้ถ่ายรูป ส่งให้พี่นุ่นดูด้วยแล้วก็ เดี๋ยวจะลง ไอ จี ทุกคนดูนะคะว่ามันน่ารักมากเลยพรุ่งนี้ไปทำบุญ โอเคไปก่อนนะคะ Good night นะคะทุกคนขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์ตอนดึกดื่นขนาดนี้นะคะไปแล้วบ๊ายบาย ใช้ใจโอ <laughs> สวัสดีค่ะฝันดีนะคะ